สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพามาโหลดเกมอายนะ ให้กดตรงนี้ กดไปแล้วนะ ไม่ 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 เนี่ย มันไม่ใช่ตัวนี้นะ กดตรงนี้ กดดาวน์โหลด ดาวน์โหลด แล้วก็ดูรายละเอียดนะ จะตัดเสร็จแล้วนะ กดตรงนี้ กดติดตั้ง นี่เราก็จะได้แล้วนะ นี่เกมอายเวอร์ชันเก่า เอาละครับ เป็นไงกันบ้างที่มาโหลดเกมอายให้ โอเค บ๊ายบาย